สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิวเจ้านี่เลยครับ นี่ Marineford Volume 207 นะครับนี่ ตัวนี้เลยครับล็อตญี่ปุ่นนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดติดตาม Just Toy ด้วยนะครับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่ 3 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับเป็นตัวโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโมเดลกันก่อนเลยครับ นี่ครับทหารเรือพลทหารเรือนะนี่ ดูหน้าชัดๆ อันนี้ไม่ใช่ใส่แว่นดำนะครับ จะเป็นแบบเงานะเงาตานะครับนี่ฮะ ดูด้านหลังสกรีนมารีนนะครับ วันทยาหัตถ์ของเขาเป็นท่านี้นะฮะ ส่วนตาปั๊มของเขาจะเป็นแบบนี้ครับอยู่ตรงนี้ใต้หมวกนะนี่ โอเคไหม โอเค ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวเสากันบ้างครับเสานี่ครับ ตัวนี้จะมีคำว่าตัวอักษรคำว่า F อยู่นะครับถ้า น่าจะเห็นครับนี่ F นะครับ แล้วก็มาที่ฐานกันบ้างครับผม ฐานของเขานะครับจะเป็นเบนเพสโต 2017 Made in China F นะครับเสากับฐานจะลิงก์กันนะครับผมเห็นไหมฮะ โอเคครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับประกอบก็ง่ายมากครับนี่เพราะว่าเขามีเชียร์ชิ้นเดียว เราเสาเสียบลงไปนะครับ แล้วก็ฐานมาประกบฐานไม่มีไอหมุดด้วยครับง่ายมากครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปครับไปดูครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ